เอาละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Little Kittikarn Channel เย้ยูฮู วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ โอ้ เนอร์มาแต่ไกลเลย <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะใน map Squid Game เย้เราว่าเราเริ่มตกเทรน <laughs> เราลืมอัดนะคะ เพราะว่ามีภารกิจนะคะ แบบงานเยอะด้วยภารกิจด้วยนะคะ ช่วงนี้คือช่วงปิดเทอมเราก็เลยจะมาอัดให้บ่อยๆไปเลย อ่าเริ่มเข้าเกมเลยนะคะ แบบนี้นะคะคือมันจะมีแบบหลายแบบเขาเรียกว่าอะไรหลายด่านมากเลยอะค่ะ คือมีทั้งแบบ A O U นะคะ ทั้งแกะน้ำตาลนะคะ โอ้โห เปิดเข้ามาก็ได้ยินเสียงปืน อ่ามีแกะน้ำตาลแล้วก็ต้องมีอะไรต่อคะ โอ้โห มากันระเบิดระเบ้อเลยเสียงปืน โอ้ย อ่า มี เดี๋ยวนะ <laughs> มีแบบ เอ่อ แบบแกะน้ำตาลแล้ว แกะน้ำตาลเสร็จก็ต้องมีแบบชักเขยอร์ชักเขยอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเป็น ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วเสร็จแล้วก็กระจกค่ะ ก็คือนะคะจะยากจะง่ายก็ยากทุกเกม เอาแล้ว โอ้ย เสียงมันดังมากเลยอะทุกคน นี่เราเป็นกระบองเพชรหมี กระบองเพชรหน้าหมี เออ ตอนนี้นะคะ อีกสิบอีกสิบวิ อีกเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วกว่าเขาอีก จะเริ่มเกมใหม่ ซึ่งนั่นก็คือเกม เกมอะไรยังไม่รู้อะต้องติดตาม มาแล้วเกม อ๋อ เกมอันนี้ค่ะ เกมกระจกนะคะ กระจกนิรภัยกับกระจกเปาะๆเลยนะคะ คือแบบโดนปุ๊บแล้วก็จะอื้อเหือเลยนะคะ ก็จะตาย โอ๊ย ทำไมฉันมาติดอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ๊ยเขาเหยียบหัวฉันอยู่ ฉันตัวใหญ่กว่า ฉันเป็นพี่เธอ นี่แน่ <laughs> นี่เราไปเราไปเราไปแกล้งคนนั้นดีกว่า คนนั้นอยู่ไหนนะ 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 ฮะอ้าเจอแล้วอ้าว เมื่อเขาจะเข้าไปแล้ว ว้าวฉันเจอแล้ว ฉันจะผลักเขา อืม หัวหัวชมพูชมพูนี่ไง เจอแล้วชื่อว่าอะไร อื้อหือมองไม่เห็น <laughs> ฉันเป็นกระบอกเพชรใครกล้ามาแตะตัวฉัน เจ้าก็จะเจ็บหนามของฉัน นี่ไงมีคนมาแทงเต็มเลยอ่ะ มีคนมาแทงเต็มเลยอ่ะเนี่ยว้ายตายแล้วเสียงอะไรอ่ะ คือทุกคนเราว่าเราอ่ะไม่ตายหรอกนะ แต่ว่าถ้าจะตายอ่ะคือตายคือกระโดดไม่ถึง ทุกคนน่ากลัวเออเราคนสุดท้ายดีกว่า เขามีเวลา ฉันจะอ้าวเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยมันตกตรงเนี่ยไอไอร่องเนี่ยไอร่องเนี่ย <laughs> กลัวเอาไปเขาเขาเดินตกไปไหนอ่ะ ช่าง โอ๊ยน่ากลัว โอ้โห ทุกคนเห็นไหมว่าเราเกือบตก ไปก่อนไปกันเลยไป เฮ้ยคนนั้นเขาดูออกได้ไงอ่ะอ๋อหรือว่าเขาทำอย่างนี้ อ้าวอะไรกันนี้ อ้าวฉันกลัวว่าจะแล้ว ฉันไม่แพ้หรอก รีบเดินกันสิฮะ อุ๊ยทำไมคนนั้นเดาถูกตลอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะตามหลังเขานะคะ โอ้ยเหลือสองนาทีแล้วไปตามไปไปเลยไปไป นำทางโลกนำทาง ว่าจะแล้วคนนั้นตาย ไปเลย go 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 ไปเลย ไปสิ ไป ไป มัวแต่มา go go อะไรกัน แล้วเวลาจะหมดแล้วไปเลย โอ้เขาเถียงอะไรกันน่ะ ทุกคนเขาเถียงกันน่ะ หรือว่าเราต้องเป็นคนไปอ่ะ อะไรกันเนี่ย ไปเลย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  ไปเลย โอ้เขาทะเลาะกันน่ะเขาบอก not me นะเขานะเขาบอก now หรือว่าเราจะไปอยู่กับเขา เอ๊ะเขามาอยู่กับ ออกไป ออกไป ว้าย อ้าว เขากระโดดไปตายทำไมอ่ะ เธออยู่หน้าสุดเธอก็ไปเซ ฮะ เร็ว เร็วเร็ว เร็วสิคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไม่งั้นเราจะตายแล้วนะ ว้าย คุณผู้หญิงอะโอ้โหคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงทำอย่างนี้ได้ไงอะ คุณผู้หญิงฮะคุณคุณคุณจะมากไปแล้วนะคุณ คุณผู้หญิงฮะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงทำอย่างนี้อะฮะ แต่ก็ยังดีนะถ้ามันเป็นเกมคุณก็จะตายไปด้วยกัน มาอยู่ตรงนี้ เด้ฉันฉันตัวใหญ่กว่าฉันเป็นพี่เธอ นี่นี่นี่ <laughs> กระโดดเหยียบหัวเออ สู้หัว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  อ้าวมาแล้ว A E I O U อุ้ยทุกคนเราจะผ่านด่านนี้กันไหมอะแต่ว่าเราเราว่าด่านนี้ง่ายสุดเลยนะ อุ้ยน่ากลัวจังเลย A E I O U มีเวลาให้สามนาที ทุกคนต้องเล่นให้ ถึงก่อนสามนาที สองหนึ่งโมโกวาโกจิพิยสุมิดา โกจิพิยสุมิดา เอา โอ้ my god มีคนโอ้โหโกจิพิยสุมิดา โอ้ my god ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเพลงหรือเปล่านะโมโกวาโกจิ โกจิพิยสุมิดา เฮ้ยคนนั้นเขาเดินได้ไงอะ โกวาโกจิพิยสุมิดา เฮ้ยทำไมเขาไม่ฆ่าคนนั้นน่ะ อีกเหลืออีกหนึ่งนาที อีกเหลืออีกสองนาที โมโกวาโกจิพิยาสมิตา ชนะแล้วทุกคนนี่เหยียบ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  เย้เราชนะนะทุกคน เย้ เย้เย้เอาหัว ตกเตียงตาย โมโกวาโกจิพิยาสมิดา ชอบนะเนี่ยชอบเพลงนี้ชอบเพลงโมโกวาโกจิพิยาสมิดา เนี่ยคนนี้เขาเหมือนเขาต้องตามติดเราตลอดเลยอะ ทั้งตัวเราเติม Robux มาหมดเลยนะทุกคน ไม่มีของฟรีจ้า อ๋อมีแต่ชุดเขียวนะไม่ใช่กระบองเพชรอะชุดที่เกมเขาให้ใส่ หลับไปแล้วตื่นนึง อ้าวมาแล้วเกมแกะน้ำตาลทุกคนเอาอะไรดีอะ ท้าทายปะล่ะ ท้าทายปะล่ะ ท้าทายปะล่ะเอาล่มมาเลย คือมันมาสามารถกดได้นะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ได้อีกเลยเราเลือกลมเราไปจองที่ก่อน จองที่ตรงไหนดีอะ เอาไม่เอาบนนั้นก็ได้อะ นี่เราอยากทำตรงนี้อะมันปีนได้ไหมอะ อุ้ย อันนี้ฉันทำตรงนี้อะ อ้าวรอก่อน มาค่ะทุกคนให้กด stop นะคะตรงนี้อ้าวทำไมอยู่ๆมันล้าวซะแล้วอ่ะ หรือว่าเราทำตก เราทำตกพื้นก่อนเล่นแน่เลยทุกคน ปึ๊บ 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 ปึ๊บว้าย ว้ายจะตาย นะคะ เอาตะก็ก็จ้าอ้ายาเกือบตกอ่าขึ้นมาได้ อ่าทุกคนค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม นะคะอย่าลืมนะคะรอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราอ่ะจะมาเล่นเกมอะไรหรือว่าจะมารีวิวอะไรนะคะรอติดตามกันนะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย